ซอฟต์แวร์นะครับ ส่วนของซอฟต์แวร์ในส่วนแรกนะครับ ส่วนนี้นะครับ ส่วนแรก ก็เป็นการ ประกาศตัวแปรนะครับ ก็คือ sensor pin นะครับ ก็ตามชื่อนะครับ ก็คือขาเซนเซอร์ นะครับ ก็คือขา2อนาล็อกที่เรา ต่อไปใน ตอนที่เราต่ออุปกรณ์นะครับ แล้วก็ ขา 13 นะครับ LED pin นะครับ ขา 13 ก็คือ ที่เราต่อไปก็คือ ขา LED ขา 13 นะครับ แล้วก็ต่อไปเป็น sensor value นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ขานะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ขา ตัวนี้จะเป็นค่านะครับ จะเป็นค่า 0นะครับ ค่า 0 ค่า integer 0 นะครับ ทำไมไม่ใช่ขา เพราะว่าใน pin setup นะครับ pin setup จะเป็นตัวบอกว่า ขาไหนนะครับเป็น output ขาไหนเป็น output นะครับ ซึ่งตอนนี้เราเซตให้ ขา 13 LED pin นะครับ เป็น output นะครับ แล้วทีนี้ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ serial begin นะครับ serial begin ก็คือคำสั่งเรียกใช้นะครับ serial monitor นะครับ serial monitor ก็คือ ตัวนี้นะครับ โอเค ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีไว้ทำไมนะครับ ตัวนี้ มีไว้ทำไม ก็คือ มีไว้เพื่อที่จะแสดงค่าที่เรารับเข้ามาจาก ตัว potentiometer นะครับ เพื่อมาแสดง ตรงนี้ให้เราเห็นว่าที่เรารับเข้ามานั้นเราได้ รับค่าอะไรเข้ามานะครับ ซึ่ง ต่อไปก็คือ while loop นะครับ ตัวโปรแกรมเราจะทำงานวนลูปใน while loop ตัวนี้นะครับ วนไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งบรรทัดแรกนะครับ ก็จะเป็นการอ่านค่านะครับ ก็คืออ่านค่า analog read นะครับคำสั่ง analog read จาก sensor pin ก็คือขา 2 นะครับ ขา 2 แล้วเอามาเก็บไว้ใน sensor value นะครับแล้วก็ ตัวนี้ serial print นะครับ ก็คือเป็นคำสั่ง print ค่า sensor value ออก นะครับ นี่ครับ ออก serial monitor นะครับ ก็จะเป็นค่าออกมาได้รับอะไรมาก็ พิมพ์ค่านั้นออกมา หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้น บรรทัดนี้นะครับคำสั่ง digital write นะครับ ก็คือตรงตัวเลยก็คือคำสั่งเขียนดิจิตอลนะครับ ก็คือ เราจะสั่ง LED pin นะครับ ขา 13 นะครับ สั่ง high ก็คือดิจิตอลก็จะมี 2 สถานะก็คือ high กับ low หรือ 0 กับ 1 นะครับ ทีนี้ในที่นี้เราสั่ง high ก็คือหลอด LED จะติด นะครับ ทีนี้ ในบรรทัดนี้คำสั่ง delay นะครับคำสั่ง delay ก็คือคำสั่งหน่วงเวลาการทำงานนะครับ ก็คือ delay ก็ตรงตัวนะครับ โดยที่เราจะเอาค่า sensor value นะครับ ซึ่งเราสังเกตได้ว่ามันจะเป็นตัวเลข integer นะครับ ตัวเลข integer เรารับเข้ามา แล้วก็มาเก็บไว้ในตัวแปรที่เป็น integer นะครับ sensor value ประกาศเป็น int นะครับ เก็บใน ตัวแปร sensor value นะครับ เราก็เลยเอามาเป็นตัว delay นะครับ ซึ่ง ปกติเราก็จะสามารถใส่ตัวเลขได้นะครับ ใส่ตัวเลข เป็น ในหน่วยของ millisec นะครับ เราจะสามารถใส่เป็นตัวเลขแบบนี้ได้ compile ก็ผ่านเหมือนกันนะครับ ลอง compile ดูนะครับ เรียบร้อยครับ ผ่านเหมือนกัน แต่เราจะเปลี่ยนแปลงค่านั้นโดยใช้ ค่าที่อ่านมาจาก potentiometer นะครับ ก็เลย เอาค่ามา มันก็จะเปลี่ยนแปลงตามค่าที่มันอ่านเข้ามาได้จาก potentiometer นะครับ หลังจากนั้นมันก็จะ delay หน่วงการทำงานเวลา ตามที่อ่านเข้ามาได้นะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยจะมาบรรทัดนี้ก็คือ digital write สั่งขา LED pin 13 นะครับ เป็น low ก็คือหลอด LED ดับนะครับ พอหลอด LED ดับเสร็จปุ๊บ ก็จะมาคำสั่ง delay อีกครั้งนะครับ delay การทำงานหน่วงการทำงานอีกครั้งฟึบ ค่อยวนกลับมาอ่านค่า แล้วก็ทำงานวนไปเรื่อยๆ ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงค่า sensor value มันก็จะหน่วงค่าเท่าเดิมไปตลอดนะครับ หลอดเราก็จะกระพริบติดดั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 บไปเรื่อยๆโอเคครับ ทีนี้ เราก็จะมาลอง ต่อบอร์ดนะครับ ต่อบอร์ดที่เรา บอร์ดที่เราต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับบอร์ดตัวนี้นะครับ เข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ เข้ากับคอมพิวเตอร์ เพื่อที่จะ ลองส่งโปรแกรมแล้วก็ run ทำงานดูนะครับว่า จะทำงานได้หรือไม่เมื่อเราเสียบเข้าก็จะเป็น แบบนี้นะครับ โอเค ก็จะได้แบบนี้ เราก็มาลองโยนโปรแกรมเข้าดูนะครับ โดยกดปุ่มนี้นะครับ คือคำสั่ง compile แล้วก็ส่งนะครับโอเค ปึ๊บ มี error นี่นะครับ ตอนนี้เราเสียบเข้าไปแล้วแต่ ตัวโปรแกรมมองไม่เห็นนะครับว่า บอร์ดเราคือบอร์ดอะไรก็คือเสียบแล้วมันไม่เข้าเราก็ถอด เราก็เสียบใหม่ รอดูครับว่ามันจะมาหรือเปล่า มาแล้วครับเห็นไหมครับเราก็มาเลือกนะครับพอร์ตที่ขึ้นมานะครับ ก็คือมันจะไม่ใช่10เสมอไปนะครับก็คือจะเปลี่ยนไปตามที่เราเคยเสียบมาแล้วนะครับ โอเค ส่วนเลือกบอร์ดนะครับบอร์ด เราก็เลือกซึ่งเราใช้บอร์ดนะครับบอร์ด Arduino Uno นะครับในซีรีส์ Uno นะครับเราก็ติ๊กไปนะครับทีนี้ลองส่งอีกครั้งนะครับ Compile เรียบร้อยส่งเรียบร้อยครับ ทีนี้มาดูที่ตัว ฮาร์ดแวร์นะครับโปรแกรมเราเรียบร้อยแล้วดูฮาร์ดแวร์นะครับ ตอนนี้เราจะสังเกตนะครับ หลอดจะกระพริบประมาณนี้นะครับแล้วก็ดูค่านะครับ Serial Monitor นะครับ ตอนนี้คือ 1023 ก็คือ 1 วิกับอีก 23 millisec นะครับ สำหรับค่าอนาล็อกก็จะมีค่าตั้งแต่ 0 ถึง 1023 นะครับ ขนาด 10 บิต ครับ ทีนี้ เราก็จะลองหมุน potentiometer ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลดลง จะสังเกตได้ว่าค่าจะเปลี่ยนนะครับค่าจะเปลี่ยนค่าที่ serial monitor จะเปลี่ยน ยิ่งค่าน้อยลงนะครับหลอด LED เราก็จะยิ่งกระพริบเร็วขึ้น เร็วขึ้นเร็วขึ้น นะครับแล้วก็การอ่านการส่งค่า serial monitor นะครับส่งค่าออกมา serial monitor ก็จะเร็วขึ้นด้วยเนื่องจากว่าคำสั่ง delay มันไป delay ทุกส่วน ในโปรแกรมนะครับก็เลยทำให้ถ้าเกิดค่ามาก การส่งค่าของ serial monitor ก็จะช้าไปด้วยนะครับถ้าเกิดค่าน้อยมันก็จะ delay น้อย delay แป๊บเดียวมันก็จะส่งค่า serial monitor เร็วขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งตอนนี้หลอดเรากระพริบประมาณนี้นะครับ ถ้าเราหมุนให้มันเป็นศูนย์ หมุนเป็นศูนย์นะครับ จะสังเกตได้ว่าหลอดดับ มันกระพริบเร็วมากนะครับ จนหลอด LED ไม่สามารถตอบสนองได้นะครับ ก็คือดับไปเลยนะครับ ไม่แสดง แสงไฟแสงไฟไม่ออกนะครับ เราลองปรับกลับมา ก็จะมาอีกครั้ง สังเกตดูนะครับ มันจะเร็วมาก หลอด LED ตอบสนองไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดสูงสุดก็คือช้ามากก็คือ1วิ กระพริบ1วิติด1วิ ครับในหัวข้อ make it better นะครับ ในหัวข้อแรกนะครับ ในการ control การสว่างของหลอด LED นะครับ โดยเราสามารถกำหนดช่วงที่จะให้หลอด LED สว่างได้นะครับ ครับ การทำงานก็คือเมื่อเราหมุนตัวต้านทานปรับค่าได้นะครับ และค่าของตัวต้านทาน มีค่าถึงค่าที่เรากำหนดไว้หลอด LED จะติดนะครับ และถ้าเราปรับลดน้อยกว่าค่าที่เราตั้งไว้หลอด LED ก็จะดับนะครับ โดยค่าที่ตั้งนี้สามารถตั้งได้ในตัวโปรแกรมนะครับ โดยกำหนดเป็นช่วงๆก็ได้ครับ
หายแล้ว เอาไฟมันเป็นสีส้ม
ครับต่อไปก็เป็นหัวข้อการปรับเพิ่มลดแสงของหลอด LED ครับมาดูการทำงานกันบ้างครับ เมื่อเราหมุน ตัวต้านทานปรับค่าได้นะครับ แสงของหลอด LED จะเพิ่ม หรือลด นะครับ อันนี้จะลดลงนะครับ และเพิ่มขึ้น ครับสำหรับหัวข้อนี้ ครับมาดูในส่วนของฮาร์ดแวร์ของ Make It Better นะครับ จะเป็นในหัวข้อการ control servo นะครับ โดยการต่อวงจร จะเหมือนใน CIRC 04 นะครับ หลักการทำงานคือเมื่อเราหมุน ตัวต้านทานปรับค่าได้นะครับ ตัว servo ก็จะหมุนตามที่เราหมุนนะครับ ครับสำหรับหัวข้อนี้ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ